โย่น้องรัก อันนี้อยู่กับ เกม เกมเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยแม่งให้กูบริจาคเหี้ยไม่มี Robux โอ้โห ฝักบัวอันน่ากลัวทำไมชื่อมันไม่น่ากลัวเลยวะ โอเคเหี้ยเรามาแล้วน้องรัก นี้เวลา ห้าทุ่มห้าสิบสามนะน้องรัก เปิดเก๊ะมีอะไรอุ้ย กระเป๋าหลุยส์วิตบอก โอเคน้องรักวันนี้จะมาสำรวจกันก่อนนะ ตอนนี้มีกระปุกยา กระปุกยาโรคเอ๋อป่าวะ ไม่เป็นไรน้องรัก นี้ เราทำการสำรวจห้องนี้กันก่อนเลยมา เปิดดูที่เราจะเจออะไรหรือเปล่า โอเค นี่ตัวนี้ไม่มีอะไรนะน้องรักมีรูบิก ไป เราทำการเดินไป ที่ข้างหน้านะ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรหรอกปะเปิดห้องนี้ โอ้โหน้องรัก เชี่ย อ่างอาบน้ำใหญ่จัด ลงไปแช่อ่างเองอุ้ย เป็นไงเห็นตัวเองในในกระจกด้วยหายากนะ น้องรัก กด อันนี้คือเราต้องเปิดน้ำ ไอ้ เปิดโคตรนานไอ้สัตว์ มาแล้วน้องรัก อันนี้เปิดน้ำเสร็จแล้ว ทำไมผมเดินไม่ได้วะ เชี่ยเดินไม่ได้ ไอ้สัตว์กูเดินไม่ได้ กดค้างเพื่อล้างผมเฮ้ย อุ้ย อะไรวะ น้องรักเกิดอะไรขึ้นอะ อะไรอะทำไมมันเป็นหน้าจอขีดดำๆแบบนี้วะ มาดูกันว่าเราจะเจออะไรกันไหมนะ
<laughs> No, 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 no.
อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์ ตัวเหี้ยมันโผล่มา แล้วทำไม มันให้กูละกดล้างผมไว้น้องรัก ไอ้เหี้ยหลอดเต็มกูจะเจอเหี้ยอะไรวะเนี่ย เสร็จแล้วน้องรักโอ้ย แต่เมื่อกี้เราเจอตัวเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยกูไม่กล้าออกไปเลย ไอ้สัตว์ อะไรอ่ะเย่คุณสะอาดกว่าที่คิด คืออะไร เอ้า เรื่องสั้นน่ากลัว เอาไอ้เหี้ยกูกลับมาที่ล็อบบี้ มาแล้วน้องรักไอ้เหี้ย ก่อนอื่นเปิด อะไรวิทยุปิดอ่าน พยายามปีนขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้และอย่าตาย ทำไมมีคำแบบนี้ขึ้นมาวะ เชี่ยน้องรักโอ้โหไอ้เหี้ยมันไปทำตัวงี้เลยสัตว์ หรือองค์เทพพี่ปกป้องผมหน่อย มาอย่าไปกลัวดิวะ ไอ้เหี้ยทำไมวิ่งไม่ได้วะ น้องรักทำไมผมวิ่งไม่ได้ อีเหี้ยกูจะเจอตัวเหี้ยอะไรปะวะ ไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้จะได้ยินเสียงเหี้ยอะไรก็ไม่แปลกแล้วตอนนี้ฟ้าบ้านกูร้อง แต่นี่กูเจอห้องแดงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยศพ ถ้ากูเหยียบอ่ะ ไอ้เหี้ยมันไม่ทำอะไรกูปะเนี่ย ไอ้สัตว์ น้องรัก ฉันว่ามันไม่ใช่แล้ว ที่ต้องเกิดเหี้ยอะไรขึ้นอย่างแน่นอน ไอ้สัตว์มันไม่มีเหี้ยอะไรจริงดิกูขนลุกแล้วเนี่ย อะไรอ่ะอ๋อนี่มัน ว้าวฟ้าบ้านกูตอนนี้ร้องหนักจัด ถ้าอยู่เสียงกูหายไปมึงต้องแปลเลยนะน้องรัก เพราะว่าฝนบ้านกูตก อุ้ยน้องรักเรามาถึงแล้ว ไอ้เหี้ยฝนบ้านกูตกแล้ว ไอ้สัตว์ เปิดก่อน จะเจออะไรปะไอ้เหี้ยเจอทางขึ้นเพิ่มเอ้ย ทำไมมันมีตู้ให้แอบอ่ะ เอ้า ใช่เลยน้องรักไอ้เหี้ยมันมีตู้ให้เราแอบด้วย อ่ะ ตอนนี้มันยังไม่ให้เราวิ่งนะน้องรัก นี่แหละทางตรงแบบนี้แหละ หัวหน้าออกห่างจอแล้วน้องรัก สัตว์เอ้ย จะเจอตัวเหี้ยอะไรปะวะ อย่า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 งนี้ สะดือไม่มีอยู่ไหนแก ไอ้เหี้ยอะไรวะ มันมีตัว ไอ้สัตว์ อุ้ยน้องรักมันมี อันนี้ท่อไอเสีย ทำไมมันเงียบๆแปลกๆวะ มันมีตัวเหี้ยอะไรป่ะเนี่ย โอ้โหเหี้ยแม่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยเว้ย ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ กูกลัว กลัวหน้าห่างแล้ว มันจะมีตัวเหี้ยอะไรวะ น้องรักตอนนี้มันไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรจริงดิ ไอ้สัตว์มันเงียบๆอย่างนี้วะ โอ้โหน้องรัก ตรงนี้มีรหัสนะ ตรงนี้มีประตู ทำไมเป็นทางนี้วะ โอ้โหไอ้เหี้ย อุ้ยน้องรัก สองสี่เจ็ดศูนย์ไปน้องรัก สองสี่เจ็ดศูนย์นะ สองอุ้ยกดผิด สองสี่เจ็ดศูนย์ เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ กูยังไม่ได้เปิดนะ ชิบหายแล้ว ไอ้ไอ้เหี้ยไปดิไปช่วยกูด้วยเออเออมันมาแล้วเออไอ้เหี้ยกูเจอ เออ